ก็นะครับสวัสดีพี่สุรินทร์พันจำปีนะครับผมนาย Anwa Manee นะครับรหัสนักศึกษา6211135014นะครับ ชั้นปีที่สองนะครับคณะครุศาสตร์สาขาวิชาคอมพิวเตอร์นะครับวันนี้ก็ จะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่นะครับ ขอให้รุ่นพี่แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผมพี่ก็สุรินทร์พันจำปีนะครับเรียนอยู่สาขานิติศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชครับ
ครับ ก็จะสอบถามพี่ว่า ในความคิดของพี่นะครับนโยบายและการบริหารคุณภาพการศึกษาไทย 4.0 ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับมุมมองของพี่นะครับพี่คิดว่าก่อนอื่นเลยการศึกษาเนี่ยเป็นกระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญทางด้านของการศึกษาของบุคคลของสังคมเนี่ยโดยผ่านองค์ความรู้การถ่ายทอดการฝึกการอบรมการสืบสานทางวัฒนธรรมอะไรเงี้ยพี่คิดว่าสิ่งเหล่านี้นับว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็โดยเฉพาะนโยบายแล้วก็การบริหารคุณภาพการศึกษาของไทย 4.0 เนี่ย พี่ว่าเป็นเรื่องที่มันจำเป็นนะแล้วก็มีความสำคัญต่อการพัฒนามนุษย์พัฒนาผู้เรียนผู้ศึกษาเนี่ยเพื่ออะไรก็เพื่อให้เขาได้ใช้ได้ต่อยอดองค์ความรู้แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเขามีการวิจัยแล้วก็มีการพัฒนาทางด้านของวิทยาศาสตร์ และที่สำคัญกว่านี้ก็คือสิ่งเหล่านี้ นโยบายเหล่านี้ทำให้เขามีการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีและก็นวัตกรรม อะดังนั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่คิดว่ามันก็ตอบโจทย์ทุกทุกอย่างอยู่แล้วแหละความก้าวหน้าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันทำให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็ผู้ศึกษาเองก็ได้ยกระดับในเรื่องของคุณภาพยกระดับคุณภาพทางผู้ศึกษาเองก็ดีแล้วก็มันยกในเรื่องของ การศึกษาและก็ความสามารถของทรัพยากรทางด้านการศึกษาเนี่ยให้มีความเข้าถึงในเรื่องของเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมครับ
ครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มากนะครับสำหรับการ มาให้ความคิดเห็นอย่าง เกี่ยวกับนโยบายและการบริหารคุณภาพการศึกษาไทย 4.0 นะครับขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ